ไปที่ไหนอ่ะ
อะไรนะลูก
ไปแล้ว เลย เออหนึ่ง หนึ่ง
ตาแตนตาแตนอยู่นี่แหละ
จ้า
จ๋า
อุ้ยอุ้ยจ้าจ้า
กุญแจมันน่าจะมีสองดอกพอดีเนาะ
จ้า
เอาไว้ดอกเดียวนี่มัน ถ้าดอกหนึ่งมันหายมันจะไม่นั่น อยู่ในกระเป๋าค่อยมันก็ไม่มีแล้ว ถ้ามาอยู่ในรถก็จะสตาร์ทติดเลย
เดี๋ยว <coughs> ไม่เอาไม่เอาลูก น้องเพชรเอาทิ้งเอาทิ้งไม่เอาไม่เอา ไปดูพี่
คนแก่เลย
ไปดู ดูไอ้แดงทำอะไรแดง
นี่จิตนั่นนั่น
โอ้แตงโมลูกใหญ่เลย อย่าไปปิดนะ ไม่ต้องเด็ดนะยายแตนไม่ให้เด็ด ให้มันสุกก่อน แตงโมลูกหนึ่งจ้า
มีอายุอยู่ไหน แดงมีอายุไป
ไปไป ไม่เอาไม่เอาไปไปไป
มีอายุไป
ไป
วันนี้ทำไมมีอายุ
ไปไปไปนู่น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 
นี่กัน
มานี่มานี่มานี่
น้องอายุมีอายุ
อ่ะ มามาเตะบอลก่อนเตะเตะบอล
ทำไมไอ้คนทำด้วยไฟทำได้ไหม
มาเตะบอลเร็วมามา
ยังไม่ทำ
มามานี่มานี่มานี่
โอก่อน
มานี่มา
แล้วไม่กินกันดูนี่กูก่อน
เห็นแล้วจ้ายายแตนเห็นแล้ว เห็นกุญแจแล้ว มาน้องเพชร
บ๊ายบาย ยายตาก่อนยายตาก่อนลูกไปถอยถอย ตาร์ทรถก่อน
ไปไป เดี๋ยวนะ
มาด้วย
ล็อกฝั่งนู้นเด้อไปเจ้าขึ้นไปพ่อจะจัดการเองทุกอย่างมาทางนี้แหม นั่นจะนั่งตรงนั้นกับเขานะ ได้บ่เนาะค่อยขับรถนี่เนาะ ค่อยต้องเอาไม้เลี้ยวขึ้นรถน้ำ